วัวป่วยเป็นโรคไข้ขาแข็งนะคะ ซึ่ง ยังเดินกินหญ้าอยู่ดีๆ แล้วก็มีอาการก็คือลุกไม่ขึ้น เนาะนวลก็ได้โทรให้เบื้องต้นก็คือโทรให้คุณหมอมาฉีดยาให้ แต่ทีเนี้ยคือถ้าเขาลุกเองไม่ได้เลย เพื่อนต้องคอยที่จะกลับตัวเขานะคะ แล้วทีเนี้ยก็คือกระเถิบกระเถิบออกมาเรื่อยๆจนมาตกแล้วเมื่อคืนนี้มันฝนตกด้วยไงนวลก็ดึงเขาเข้าร่มไม่ไหวเนาะก็เลยเอาร่มมาพาดไว้ให้ ซึ่ง คุณหมอก็ บอกว่าเดี๋ยวจะมาช่วยเหลือก็คือจะมาดึงให้เขาพยายามที่จะลุกเห็นไหม อันนี้คือเอาร่มมากางเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกพายุมาไงฝนตก ซึ่งนวลดึงเขาคนเดียวอะ ดึงดึงไม่ไหวเลยที่จะเอาเข้ามาร่มตรงนี้เนาะดึงไม่ได้ ก็เลยให้นอนอย่างนี้ไปถามว่าเออ เออน้องเพชร ก็ยังลุกไม่ได้ ก็ต้อง ช่วยเหลือไป ก็คุณหมอก็มาดูสองวันแล้ว แต่วันนี้คุณหมอว่าจะลองช่วยน้องเพชรดูแต่หน้าตาน้องเพชรก็ยังสดใสกินหญ้าได้ กินหญ้ากินน้ำได้ ก็หน้าตาก็ยังสดใสซึ่งแบบ โอ้ย ก็พยายามเขาก็พยายามตัวเขาแหละแต่เขาลุกไม่ได้ เออเดี๋ยวจะเอาร่มออกให้เขาก่อน ส่งกำลังใจให้น้องเพชรนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เลี้ยงวัวแล้วก็สังเกตว่าวัวของตัวเองเนี่ยเนาะมันมีอาการป่วยก็อย่าลืมที่จะเรียกคุณหมอเข้ามาดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนซึ่งวัวก็จะป่วยได้ง่าย ๆ ไม่แน่ใจว่ามันระบาดหรือเปล่าถ้าเป็นระบาดนี่ อีกตัวหนึ่งก็เหมือน เหมือนจะไม่ ลุกไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวเห็นนอนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดูก่อน ถ้า ถ้ามันติดกันก็แปลว่ามันเกิดมาจากแมลงดูดเลือดไหมที่คุณหมอบอกนวลเนาะ เดี๋ยวเดินไป เรียกให้ลุกดูซิอีกตัวหนึ่งถ้าเป็น นี่ ก็เหนื่อยเลยนะ เหนื่อยเลยนะ ขออย่าให้เป็นเถอะ ทำไมวันนี้ถึงนอนก็ไม่รู้ปกติจะไม่นอน นอนตัวเดียวก็เครียดพอแล้ว นอนสองตัวนี่โอ้ ไม่ไหว เพื่อนๆก็อย่าลืมสังเกตวัวของตัวเองนะคะ ถ้าเป็นเราเป็นผู้หญิงอะ่ะ เรามาทำเองมันไม่ไหวหรอก เราก็เรียกปศุสัตว์ ให้เขามาช่วยเหลือนะลุกดิ ลุก ลุก โอเคโอเค โอเคสบายใจขึ้นนะถ้าว่าลุกได้นี่ก็สบายใจขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ อ๋อก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะในอาการสังเกตของวัวเป็นไข้ขาแข็งนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ